Easy Spaghetti Mentaiko ค่ะ เป็นสปาเกตตี้ซอสเมนไทโกะที่ นอกเหนือจากการต้มเส้นแล้ว ไม่ต้องมีการ cooking ใดๆอีกเลย เรียกว่าเป็นเมนูสิ้นคิดของจ๋าละกันเนาะ ต้มเส้นสปาเกตตี้ไว้เลย ต้มให้เส้นสุกแบบที่เราชอบ ใช้ไข่ปลาเมนไทโกะรีดเอาตัวไข่ออกมาจาก pocket มันใช้ได้มากเท่าที่เราต้องการ ขูดผิวมะนาวค่ะ บีบมะนาวลงไป มันจะช่วยดับคาวของไข่ปลาด้วยนิดๆ มายองเนสนิดนึงค่ะ จะใช้มายองเนสของญี่ปุ่น เติม soy sauce แล้วก็คลุกๆให้เข้ากัน น้ำมันมะกอก วิปปิ้งครีมค่ะ chilli powder คลุกไปจนได้ texture ของซอสที่เราต้องการ เอาเส้น ลงมาคลุกกับซอส ปรุงรสด้วยเกลือ คลุกให้เข้ากัน ถ้ามันแห้งเกินไปสามารถที่จะเติมน้ำต้มเส้นเพื่อทำให้อุณหภูมิมันอุ่นๆได้ ทำไมต้องใส่เสื้อเหมือนกันนะ
สปาเก็ตตี้ เมนไทโกะโกโกโกเมนไทโกะอันเนี้ยเทนไทโกะ200 ปีปะ
ไม่ใช่ อันนี้อันซื้อมาใหม่แล้ว มันยังไม่หมดอายุ
อิตาดากิมา อืม อืม
ดี
อืม
อร่อยอ่ะ
อร่อยมากจริงๆอันเนี้ยมีปลาโออีกไหม
มีข้อดีของการทำกินเองคือ
ใส่ปลาโอเยอะๆได้ใส่เข้าไปเพิ่ม กินที่ร้านไม่สะใจหรอกกินที่บ้านนี่แหละ
จริง
กินที่บ้านเนี่ยใส่ Mentaiko ได้เยอะๆ
อร่อย